ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
จะมาเจอกันนะเนี่ยผมวาสนาที่เรากว่าเราสองคนจะมาเจอกันนะมันนานมากเลยลูกกว่าจะวน
ฟังไว้พี่พีท
ไม่แต่แต่ครับ
โคจรมาเจอกัน
เข้ามาในกล้องแล้วฟังไว้ค่ะพี่พีทเอาหยุดเอาหยุดเงียบก่อน
ไม่ไม่แต่จะบอกว่า เดี๋ยวฟังฟังฟังตรงนี้
เราฟังเขาแม่พูดก่อนได้ไหมล่ะเอาหยุดแล้วฟัง
อ่าได้ได้ได้
กว่าเราสองคนนะจะโคจรมาเจอกันเนี่ยมันยากมากเลยนะโคจรมาเจอกันแล้ว อะไรที่เราลดละได้ก็ลด อะไรที่เรา
คือน้ำลายทำไม
อะไรที่เราน้อยได้เราก็น้อยทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องเล็ก
แม่สอนแล้ว
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ฟังไว้เยอะๆนะคะ
เรื่องจริงผ่านจอว่ะ
นะคะ
เรื่องจริงผ่านจอนะวันนี้ว่ะเฮ้ย
เข้าใจไหมคะ
เฮ้ยเรื่องจริงผ่านจอ
พี่พีท
เข้าใจค่ะ
เออ
โอเคไหมคะ
เออ
โอเคค่ะ
เออ
งั้นพูดพอกัน
ค่ะพี่พีท เข้าใจไหมคะ
<laughs> เข้าใจค่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนจะเล่าว่า
คนบอกฟังฟังฟัง
บีบีตามงานนะส่ง คอนแทคมาให้อ่ะตามตลอดเลยว่าทักหรือยังทุกวัน
มีตามงาน
จนสี่วันก็ยังไม่ทัก
พี่บีบอกไว้ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่ฉันจะพูดต่อ อ่ะซื้อก่อนขออีกหมื่นหนึ่ง
เออ
ไม่ยอมคุณเล่าเลยเลยง่ายๆนึกออกปะ
เออไม่เล่าอะไรง่ายๆเราจะไม่เล่าอะไรง่ายๆถ้าพวกเธอไม่ซื้อเราก็ยังไม่หมดเรื่องเล่า เราจะเล่าไปเรื่อยๆแล้วมันคือเรื่องจริงด้วยอ่า
จริง
เมื่อคืนไปเจอหลายเหตุการณ์มากเออไม่ไม่เล่าอีกแล้วไม่เล่าอีกแล้วไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว
ไม่เราบอกว่าเรายังไม่เล่าไง พี่บี เล่าหมดเดี๋ยวเราหมดมุก
เออไม่เล่าแล้วพวกเธอพวกเธอซื้อฉันหรือยัง
ลอง นี่หนูจะบอกให้นะลองไลฟ์ต่อเนื่องไปสักสามสี่วันเหมือนที่หนูเป็นหมดมุกจริงๆจนเป็นต้นคริสต์มาสยืนอยู่ข้างหลังก็แล้วเป็นอะไรก็แล้วคือไม่รู้จะพูดอะไรนะว่าหมดเรื่อง
หมดเรื่องเล่าแล้วเหรอ
นี่
มัน
นี่เล่าได้สามสี่วันเลยนะเรื่องที่มีตอนนี้
แข่งกับแม่ลีไง
เราเราซื้อแล้วหนึ่งกล่องหนึ่งพี่ต้องซื้อหนึ่งลังไม่ใช่หนึ่งกล่อง
หนึ่งลังลูกหนึ่งลังอย่าลืมนะคะหนึ่งลังดีน่างาดำสองรสนี้นะคะหนึ่งลังนะคะมีกี่ขวดนะยี่สิบสี่ขวดใช่ไหม
ยี่สิบสี่ขวด
หนึ่งลังนะมียี่สิบสี่ขวดนะราคาเต็มเท่าไหร่เธอ
ราคาเต็มสี่ร้อยแปดบาทเหลือสามร้อยหกสิบบาท
หยุดขายก่อนพี่บุ๋ม
เหลือสามร้อยหกสิบบาทนะขวดหนึ่งนะสิบเจ็ดบาทนะ
ไม่พูดเลย
เอ็นดูพระแม่
ราคาราคาปกติแต่เหลือขวดละสิบห้าบาทหนึ่งออเดอร์แถม
แถมนี้ครับแถมไลฟ์เบอร์รี่หนึ่งสามกล่องหนึ่งแพ็ค
สามกล่องหนึ่งแพ็คนะ
พี่ปู
ราคาสามสิบเก้าบาทนะครับราคาสามสิบเก้าบาท
อ๋อหนูเป็นคนเปิดเสียงเองกำลังจะวีนพี่ปูอ่ะ
อย่าลืมแยกนะอย่าลืมแยกออเดอร์นะเพราะออเดอร์หนึ่งแถมหนึ่งแพ็คนะครับ
อ่า
ให้พี่บีให้พี่บี
พี่ปูฝากมาค่ะ
เออ คอแห้งละเธอฉันฉันดูนาฬิกาเธอแล้วฉันก็อยากได้ว่ะ
จริงๆมันน่ารักเนอะ
ฮะ
เออดูนาฬิกาพี่แล้วอยากได้อ่ะหนึ่งร้อยเรือนในโลกอ่ะ
น่ารักเนาะ
เธอเร็วอีกนิดนึงไม่เยอะ
พี่อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวเรา
ไปไหนเราก็เป็นเพื่อนรักกันแล้วว่าฉันขอได้ไหมเรือนเนี้ยฉันจ้องมานานแล้วมันเรียกหาชื่อฉันเนี่ย
มัน มันราคา จึ้งอยู่เนอะ
B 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 เนี่ยมันเรียกหาฉันอย่างเดียวเลยเธอ
ทำไม ทำไมตอนที่เขาสัญญาเขาไม่สัญญาว่าจะให้นาฬิกา
หนู ไม่
เออ
นี้อะ
แต่ตอนนั้นมัน
สัญญาให้น้อยอ่ะ
ตอนนั้นมันยังไม่ออก
มันแพง ไม่ใช่มันแพงมากเลยนะ
ใช่
นาฬิกาเรือนนี้เหรอ
เก้า
นี่ก็ยังแพงมากอยู่
เก้าปะหรือเกิน
ไอ้
เท่าไหร่
ห้า
แล้วไอ้เรือนดำเท่าไหร่
เฮ้ย เกินเก้าเหรอ
ห้า
เรือนดำเท่าไหร่
เรือนดำได้มาสองจุดสาม
แล้วเรือนนี้อ่ะ โห
จากจากแต่ก่อนมันประมาณนี้
ทำไมเราเราซื้ออย่างนี้แล้วอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้เราซื้อแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้ยังไม่เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะแกะไงอ่ะพี่พีช
อ้าวเราเปลี่ยนเรื่องไหม
เปิดซับละ
ให้พี่ลอง
เออ ปลดซับแล้วนะวันนี้ปลดซับแล้วนะก่อนจะปลดซับคุณพีทนะคะอย่าลืมนะคะปักตะกร้าเราจ่ายเงินด้วยนะ
นี่มันเล็กสุดแล้วเหรอ
วันนี้นะแม่พูดจนคอแห้งแล้วเนี่ยคอแห้งคอขึ้นเอ็นแล้วเนี่ยลูกเอ้ยอยากจะให้มาอีกก็ช่วยๆกันซื้อหน่อยใครที่โสด
ใช่ครับ
หมดพันหนึ่งเลยนะ
อยู่นะ ซื้อไปกันคนละลังสองลังสามลังนะรับรองนะคือสมมุติถ้าถ้าหนูโสดอยู่ใช่ไหมถ้าหนูซื้อหนึ่งลังนะหนึ่งเดือนหนูจะเจอความรักหนูซื้อสองลังนะสองเดือนเธอจะเจอความรักสามลังนะเธอสามเดือนเธอเจอความรักเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่
ใช่เหรอ
อะไรพูดอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ พูดอะไรก็ไม่รู้ว่า
สามลังเจอความรักแล้ว
ยิ่งซื้อมากยิ่งเจอเร็ว
ตอนไหนอ่ะ
แล้วไม่มีใครเตือนเลยอ่ะแล้วทุกคนก็ฟังเป็นเรื่องเป็นราว ยิ่งซื้อเยอะยิ่งเจอเร็วยิ่งซื้อน้อยยิ่งเจอช้า
เออ
โอ๊ยกดกระดิ่งหน่อยเนี่ย เออ พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ยพูดไปเรื่อยแล้วอ่ะ
ค่ะมีแต่คนหัวเราะ
เอาพี่พีช
เออขำพี่บีอ่ะ
มันเหมาะกับพี่บีนะ
ขำพี่บี
เออเธอไหนฉันลองหน่อยสิ
กลับข้างอ่ะพี่บี
ฉันอยาก
ได้ถูกแล้ว
ฮะ
กลับฟัง
ถูกแล้วถูกฟังใช่
ใช่เหรอเอาเหรอ
อยากได้บ้างอ่ะ
ต้องยกให้ละมั้ง
เออต้องยกให้แล้วมั้ง
เออ
หุ้นเทินเกษมโล่งเกษมราชไม่เอาแล้วให้มันเหมาะกับ
เออดูดิน่ารัก
เออ
พี่มากเลยนะ
ทำไมอยู่กับหนูไม่เห็นเหมาะเลยอ่ะ
มากมากมากต้องยกให้แล้วแหละ
เงียบเลยอ่ะ เงียบเลยอ่ะ
เศร้าเลย
หัวเราะหัวเราะ
เศร้า
เศร้าเลยอ่ะเดี๋ยวน้ำตาคลอร้องไห้แล้วนะ
เลยอ่ะ
เศร้าเลย
คนสำคัญนะเนี่ย
พ่อเอ้ยพ่อแม่เธอสบายดีไหมคิดถึงอ่ะเฮ้ยเอ้ยมี
ฮะ
เอามามามาได้ไง
พูดอีกแล้ว เออฉันคิดถึงฉันนึกถึงฉันนึกถึงพ่อกับแม่เธอไง
อีหยังวะ
ที่ฉันไปที่โรงพยาบาลเธอแล้วฉันไปผ่าตัดแล้วพ่อเธอมาเยี่ยมฉันฉันซึ้งอยู่ในหัวใจฉันมากเลย
ใช่เหรอ
โอ้ ฉันฟื้นจากยาสลบเสร็จปุ๊บเฮ้ยนี่เล่าได้ปะเนี่ยหรือต้องไปเล่าหน้าไลฟ์หน้าเล่าเลยนะ
ไล่หน้าไล่หน้า
อะไรได้
ฉันฟื้นจากยาสลบแล้วคนที่ยืนอยู่ข้างเตียงฉันคือพ่อเธอจ้า
ฉันป้าฉัน
ฮะ
โอ้เธอโอ้เฮ้ย
เออทำไมเฝ้าข้างเตียงเลยนะ
อุ้ย
แล้วพี่พีไปเฝ้าข้างเตียงทำไม
ซึ้งว่ะ
เพราะว่าเขาอยู่โรงพยาบาลไง
อ่ะ
เออมา
พี่พีแสดงว่าพี่พีก็คือเฝ้าข้างเตียงทุกคน
เช้าข้าง
หนูหนูไม่ใช่กรณีพิเศษแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่
แสดงว่าตอนที่หนูผ่าตัดหนูลืมตาตื่นมามีพ่อหนูกับพี่พีท
เออพี่ลืมตาตื่นมาพี่ก็มีพีทเหมือนกัน
แสดงว่า แสดงว่า คือยังไงวะ
มีแค่สองคนมีแค่หนูที่มีสามมีแม่เขามีหนูแล้วก็มีพี่
มี
โอ้โห
มาเฝ้าข้างเตียงแล้วเสร็จสักพักคุณพ่อก็มาแล้วก็มาถามแบบอากงอาการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังซึ้งใจคุณพ่อจนถึงทุกวันนี้แล้วคุณพ่อก็ไปงานแต่งงานแล้วก็เกรงใจมากเพราะว่าวันงานแต่งงานแบบไม่ได้
พี่พีทเฝ้าข้างเตียงทุกคน
ไม่เขามาคนเดียวเขามาคน
ไม่ได้เออ
แสดงว่าถ้าใครไปผ่าตัดที่เกษมราษฎร์
เดียว
คนเดียว
พี่พีชจะไปเฝ้า
พี่พีชจะไปเฝ้า
ข้างเตียง
ยืดอ่าฟื้นจากยาสลบมาตื่นขึ้นมาจะเป็นพีทแล้วมีแสงประกายแวบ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 อยู่
เฮ้ยดีนะ เป็นหนูหนูทำนะ
เออทำไหม
ทำอะไรครับ
ไปยืนข้างเตียงคนไข้
เป็น วี วีไอ พี
บอกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่เหรอ
แล้วก็หายไปแล้วไปเฝ้าคนต่อไป งาดำมีแบบกล่องไหมไม่มีเธอ
ไม่มีจ้าลูก
แบบขวดดีกว่าครับแบบขวดดีกว่า
พูดพูดหน่อยขนาดใหม่เนี้ยมันเป็นพูดแบบไหนพูดหน่อย
อ่า
คือคือของเดิมที่เป็นกล่องมันสองร้อยสามสิบมิลลิลิตรครับ
อุ้ยกระกระพุนกระปะกระปาลากาลัง
แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันสามร้อย
กระปาลัง
ทำไมมันไม่ขึ้นตรงนี้ก็ไม่รู้
มิลลิลิตรนะแล้วก็กินไม่หมดมันปิดฝาได้ครับแล้วมันมันง่ายกว่าก็คือมันเปิดฝาแล้วยกดื่มได้เลยมันไม่ต้องเจาะหลอดไงเขาก็เลยออกมาเป็นแบบขวดครับ ซึ่งขวดเนี่ยสามร้อยมิลลิลิตรกินแล้วอิ่มแต่กล่องอ่ะมันเล็กกว่าครับ
พี่พีทโลกแล้วนะตะกุกตะกักเลิกลักไม่ไหว <laughs> เจอบุคคลที่สามเข้าไปเหรอ
เจ้าคนที่ถามเข้าไป
งงเลย
งงเลย
ทุกทุกคน
คนรู้จริงไง
แก้ม แก้มแก้มผม
อุ้ย
พิเศษแล้วนะ
งกงกมันไม่ใช่อันนี้ขึ้นเป็นหกร้อยแล้วว่าวิมีสิทธิ์อะเราว่าจะไปถึง
โอ้ย ได้เต้นละ
เอางี้หนูถามคนในไลฟ์ดีกว่าจะได้ไม่พยายามฝืนจนเกินไปงาดำเนี่ยเราจะไปถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกไหมตะกร้า เพราะว่าถ้าถึงเก้าร้อย
เออ
เขา
เก้าสิบเก้าบวกอะ
เขาให้ flash sale ถึงสามทุ่มแค่นั้นนะจริงๆพี่ขอให้ถึงได้แค่นี้
อีกแค่สิบสี่นาทีนะครับราคานี้
ราคานี้อีกแค่สิบสี่นาทีเท่านั้นนะคะ
ขอให้ได้ถึงแค่สามทุ่ม
ใครกดแล้วก็อย่าลืมจ่ายจ่ายเงินก่อนมันต้องจ่ายเงินก่อน
ตะกร้าแตกก่อนได้ไหมอะแตกก่อน
ฉันจะบอกให้นะของเขามันไม่ใช่กระเลวกระลาดที่จะมาไลฟ์เขาขนาดเราพร้อมไลฟ์ให้เขาอะเขายังให้เราได้ถึงสามทุ่มเต็มที่แล้วนะจ๊ะ
สามทุ่มเนาะ
ใช่
ราคานี้อะ
เนี่ยพวกเธอพวกเธอต้องกดให้ถึงก่อนนะเพราะว่าห้านาทีฉันจะต้องเต้นกับพีทฉันจะต้องเตรียมเพลงเต้นพวกเธอต้องกดให้ฉันก่อน
ไม่ไม่ ราคาราคาหมดอะแต่ว่าเรายังไม่ไปก็ได้พี่บีนิดนึง
อ๋อได้ใช่ไหม
บีบีจะกลับบ้านบีจะกลับ
ยังเต้นได้อีกห้านาที
อ๋อฉันจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยลูกฉันรออยู่ไงเธอฉันก็ต้องรีบกลับบ้านไง
บ้าน
สีเขียวอร่อย
อร่อยจริงอร่อยจังเธอจะบอก
ไม่ถ้าถ้า
หรือว่าจริงๆที่วันเนี้ยทุกวันเนี้ยหรือว่าพี่บีได้เป็นพระแม่เพราะอะไรรู้ป่ะ
ให้ ฮะ เออ
แต่ก่อนเป็นอุทัยเทวีบ้างเป็นอะไรอย่างงี้บ้างไง
พระนางอุทัยเทวีอุทีเทไวเคยเคยดูบ้างเคยดูปะเนี่ยไม่เคยอีกอะทีเธออะ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยเธออะละครจากจักรวงวงเป็นที่ยอดฮิตอันดับหนึ่งของ
นั่งนั่ง
จริงๆ
ประเทศไทย
นั่งมานั่งมาอ่ะนั่ง
ตื่นเช้าต้องมาต้องเห็น
ไม่เป็นไร
นั่งนั่ง
ต้องมี
ไม่เมื่อยตื่นเช้าต้องมาแปะ
ไม่เมื่อยได้ไงวะใส่รองเท้าโคตรสูงเลยตอนเนี้ย
อ่านั่ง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 
แปดเออแปดโมงกว่าต้องเปิดหน้าจอแล้วเธอ
เคย
ใช่หรอ
แฟนพันธุ์แท
แฟ้ นพันธ์แท้พระนางอุทัยเทวีอุทีเทไวเมื่อก่อนนะเล่าอีกแล้วเล่าได้ใช่ปะ
เออเล่ากัน
เล่าเถอะ
เออเล่าอีกแล้วมีเรื่องเล่าไงชีวิตมันมีเรื่อง
เล่าเล่า
อ่ะเล่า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 
เล่าเยอะ เมื่อก่อนจากจากวงวงนะตื่นไปนะเชื่อไหมบุ๋มโทรมาตามพี่นะตีหนึ่งตีสองตีสาม
ตีหนึ่ง
เออพี่ก็คิดในใจไม่ไปหรอกโทรมาตามอะไรดึกดึกดื่นๆพอสักพักโทรมาตามก็กระเด้งตัวขึ้นมาแล้วเราก็ต้องไปแล้วไปถ่ายฉากอะไรรู้ไหมเจ๊ถ่ายฉากใส่ชุดไทยแล้วก็จมน้ำในสระว่ายน้ำตอนตีสองกว่ายังจำถึงทุกวันนี้
ไม่ทำไมเขาต้องตีหนึ่งตีสองอะ
นี่ ก็เมื่อก่อนมันถ่ายไปออกไปไงแล้วมันไม่มี on air แล้วคิวคิวมันก็ยังสรวนอยู่ไงบุ๋มเข้าใจป้าเมื่อก่อนคิวมันก็ยังสรวนอยู่อย่างพี่ถ่ายเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นบุ๋มก็รู้อยู่พี่ถ่ายสาวน้อยอ้อยควั่นห้าเดือนพี่ไม่ได้กลับบ้านเลย กลับบ้านน้อยมากหนึ่งเดือนจะกลับบ้านประมาณแบบ สามสี่วันเพราะว่าถ่ายไปออนไปอีกเหมือนกันเธอชีวิตฉันน่าสงสารป่ะ ชีวิตฉันลำบากนะเว้ยเธอ
น้องไปอยู่ไหนอะห้าเดือน
แล้วกลับไปเล่นละครอีกไหมถ้าตอนนี้ไปเล่นอ่ะ
ฮะ เออ เธอชีวิตฉันน่าสงสารนะเว้ย
ไปไหนอะ
ไม่ตอบ
เธอ
ห้าเดือนห้าเดือนไปไหน
แล้วเห็นปะไม่มี
บีบอกบีบอกบีชอบเล่น
ถ่ายละครไงกิน
ไม่แล้วไปนอนที่ไหน
นอนกลางดินกินกลางทรายไงเคยทำหรือเปล่า
โคตรน่าสงสารชีวิตเวลาที่เป็นอย่างนั้นจริงๆ
นี่เธอฉันนอนข้างถนนก็มีนอนกลางดินกินกลางทรายจริงๆของจริงเธอถ้าเธอได้เห็นสภาพตอนนั้นน่ะ
จริงๆห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีแล้วเวลาถ่ายกลางป่าบางทีหนูต้องกางร่มแล้วเข้าห้องน้ำน่าสงสารมากชีวิตอ่ะ
เธอทำอะไรอยู่ตอนนั้นเล่นเกมเกมเมอร์หรือเปล่า
ใช่ครับจากทีมงานสาวน้อยอ้อยควัน
อุ้ยใครอ่ะ
พี่อะไรอ่ะ
พี่อะไรอ่ะมองไม่เห็นน่ะ
พี่เบาเบาอะไรเนี่ย นี่เหรอ
บ่าวรือ
บ่าว เมืองหนองบัว
นี่นี่เรื่องจริงหรือเรื่องปลอมเนี่ย
น้องบัว เออใครอ่ะพี่พี่ทำพี่ทำพี่
อ่ะพี่ พี่
พี่บีพี่
ทำ
พี่พูดแบบที่บ้านไม่มีคนคุย
บีพูดเหมือนที่บ้านไม่มีเพื่อนคุย
เฮ้ย
เปิดหม้อไม่มี
เฮ้ย นี่สรุปดีใจหรือเสียใจเนี่ย
จริงเขาบอกว่าจริง
นะสรุปให้พี่พูดนี่ดีใจหรือเสียใจเนี่ยนี่เริ่มเสียใจแล้วนะ ที่บ้านก็ไม่มีคนคุยจริงๆคุยกับกำแพงกับคุยกับลูก
ช่างไฟพี่เขาเป็นช่างไฟ
อ่า
ใช่ไหมพี่ไม่ได้นอนจริงๆช่วยกันยืนยันหน่อยว่าเราไม่ได้นอนจริงๆชีวิตน่าสงสารจริงๆอ่ะ
สาวน้อยอ้อยควันคืออะไรคนตัดอ้อยเหรอ
ทุกคนชอบให้แม่บีเล่าใหญ่เลยอ่ะ
ไม่เล่าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวบอกอีกว่าที่บ้านไม่มีคนคุยนั่งพักก่อนเหนื่อย เหนื่อยใครจะคุยก็คุยไปเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
ตลก เอาต่อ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 
เหนื่อย
เราเหนื่อยเป็นด้วยเหรอพี่บี
เออนี่ฉันไปถ่าย
เดี๋ยวนะเรา
ที่ตอนแรกพี่พีเขาเขาบอกว่าทำตัวมีแรงหน่อยดีวะแก
รายการ เออบอกบอกก่อนไลฟ์เป็นไงเป็นไง
เป็นไง สุดท้ายตัวเองแหละที่ไม่มีแรงมาหนูขายเองเอาหลบไปอยู่ข้างๆพี่บี
เออ เออ เออเหนื่อยแล้ว
เอาไปนั่งบนนี้
นี่พวกเธอถ้าพวกเธออยากให้ฉันเล่าอีกนะพวกเธอเออสั่งซื้อมาก่อนเดี๋ยวเล่าใหม่
ขำพี่พีพี่พีเข้ากล้องมาหน่อยสิเขาอยากเห็นหน้าพี่พีเขาเห็นหน้าหนูเบื่อแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดวันแปดวันเก้าวันวันนี้ใครจะซื้อดีน่ากดได้เลยนะคะตะกร้านะทั้งหมดนะนี่นะอ่ะพี่พีดูตะกร้าหนึ่งเป็นอะไร
เออ ขอโทษเจ๊
ดูไงคะ
นี่ไงมันจะมีเลขตะกร้าหนึ่งเป็นอะไรหนู
อ๋อ
ก็ประมาณนี้
จะได้กดบอก
เยอะกว่านี้
อันนี้เหรอ
ไหนอะเลขหนึ่ง
นี่หนึ่งป่ะอ่ะตัวแรกตัวนี้ถ้าเกิดเรากดครบนะถ้าตัวนี้เรากดครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหัวพี่พีจะเต้นและเปิดหน้าผากด้วยสำหรับตัวนี้คือตัวดีน่าสีดำนะคะตัวนี้ก็จะเป็นงาดำสองคูณสองเนาะก็คือจะมี
ตลกดีอ่ะ ชอบ ชอบพี่บีมากๆมาคุยทุกวัน
เอ่องาดำเนี่ยสองเท่าด้วยกันเลยสำหรับอันนี้นะและที่สำคัญคือปกติแล้วเนี่ยราคาเนี่ยเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่พี่ปู
ราคาว่าแต่เมาส์อยู่ได้พี่ปูอะอะไรอะพี่ปูมานั่งเมาส์ทำไมตรงนี้วะใครชวนพี่ปูคุยวะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ทำแม่ทำแม่
แล้ว
แม่ชวนคุยอ่ะ
อ่ะ ฉันงงมากแก ช่วยเรื่องอะไรบ้างสำหรับตัวงาดำใช่ไหมตัวนี้มันเขาเรียกว่าตัวงาดำเนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มีวิตามิน A สูงวิตามิน E สูงแคลเซียมสูงโปรตีนจากพืชสำหรับตัวนี้ขนาดของเขาจะเป็นขนาดใหม่คือสามร้อยมิลลิลิตรนะคะตัวนี้นะหนึ่งลังพี่พียกลังขึ้นมาค่ะหนึ่งลังมีทั้งหมดยี่สิบสี่ขวดนะปกติเนี่ยจะตกขวดละสิบเจ็ดบาทแต่วัน
หนึ่งลังนะครับ หนึ่งลัง
อืม
นี้เหลือแค่ขวดสิบห้าบาทเท่านั้นใครเอากดได้เลยเพราะว่าอันนี้เก็บไว้ได้นานแต่หนูเชื่อว่าทุกคนจะกินหมดก่อนที่จะต้องเก็บตัวต่อไปคือกาบ้าตัวนี้อันนี้อร่อยมากต้องมีติดตู้เอาไว้คือตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายเครื่องการนอนหลับแล้วก็เรื่องของการบำรุงสมองซึ่งอันนี้หนูกินเป็นประจำ ช่วงหลังมีโอเมก้าสามหกเก้านะคะ ตัวนี้นะกาบ้านะ แล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง สูงอีกด้วยนะคะ น้ำตาลน้อยทั้งหมดเลยนะสำหรับวันนี้ ราคาเหมือนกันคือปกติราคาลังละ
สามสี่ร้อยแปดบาทครับ
เหลือแค่
สามร้อยหกสิบบาท
ก็คือตกหกสิบห้าบาท ซึ่งมันจึ้งมากนะคะ ใครจะเอากดได้เลยสำหรับอันนี้นะ ทุกออเดอร์นะคะ จะได้ตัวของไลเบอรี่นะคะ ขนาด สองร้อยสามสิบมิลลิลิตร ไปด้วยนะคะ สามกล่องราคาก็คือ อันนี้ก็คือมูลค่าคือ สามสิบเก้า บาทนั่นเอง ตัวต่อไปคือตัวของโทนิวนะคะ ตัวของโทนิวมีสองสี ใครที่ชอบกินหวานน้อยๆรักสุขภาพหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานเบาหวานหนูแนะนำให้กินตัวสีฟ้าเพราะว่าจะเป็นสูตรหวานน้อย ทั้งคู่นี้จะไม่ผสมนมผงเป็น plant-based ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่สูเออไม่เจือปน ไม่ใส่วัตถุเจือปนอาหารนะคะ ทุกชนิดมีสองสูตรก็คือสูตรปกติ original กับสูตรหวานน้อย กดได้เลยปกติราคาลังละ
ลังละสี่ร้อยห้าสิบหกบาทสี่สิบแปดกล่องครับ
วันนี้จะเหลือแค่สามร้อยสี่สิบแปดวันนี้กดได้เลยเพราะว่าราคามันดีมากๆนะคะขอให้พี่พีขายบ้างค่ะคุณพี่พีขายกันมาทั้งไร่กับพี่บีหนูไม่ได้ขายเลย
พวกเธอ
หนูเดินล่อนตะเหล่เตะไป
พวกเธอต้องกดซื้อฉันแล้วนะ เพราะว่าสามีส่งมาบอกว่าลูกหลับแล้ว คือยังไงอะ
ก็ไม่ต้องกลับบ้านเลย
เฮ้ย นั่นแหละคือการตามกลับบ้านแล้ว
เมาเมา เมา
เมาอีกเหรอ ให้พูดอีกเหรอ ไม่พูดแล้ว
นี่นี่ทุกคนเข้ามารอฟังเรื่องเลยนะเนี่ยหกเจ็ดพันอะ
โอ๊ยเธอฉันเหนื่อยแล้วเออ ฉันเหนื่อยแล้ว
ใครเอากดได้เลยนะคะใครเอาต้องกดนะเพราะว่าถ้าเกิดยอดขายไม่ดีก็จะไม่มีคนจ้างมาเพิ่มแบบนี้แล้วก็จะไม่มาไลฟ์นะ
แล้วก็จะไม่มาเล่าแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่เล่าเรื่องอะไรทั้งนั้นแล้ว ไม่เล่า
ไม่
เพราะ
ที่ไหน
เชื่อ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าไม่มีคนมา
แล้ว เพราะว่าไม่มีคนมา
ไม่เชื่อ
จะไม่เล่าอะไรทั้งนั้นแล้ว ฉันน่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
วิเจ็ดร้อยแล้วอ่ะฉันว่ามีสิทธิ์เธอต้องรีบกดเพราะตอนนี้เหลือเวลาแค่หกห้านาทีสุดท้าย
ใช่
ห้านาทีสุดท้ายแล้วจบแล้วไม่ทันแล้วเออ
จบละ ไม่ทันเธออดดูละ
เธออดดู
ไม่จะบอกว่า
บอกว่าอะไร
จริงๆเรื่องใครก็ตามเนี่ย ถามเธอได้เลยนะ <laughs> ไม่ไม่ต้อง
ไม่ฉันนะชอบมีคนมาเล่าให้ฉันฟังเธอเข้าใจ
ไม่ต้องคนแถวนี้
ไม่ขอโทษนะฉันไม่ได้ขู่นะ
ไหม
เธอดูมันเหลือแค่ห้านาทีสุดท้าย
ขอน้ำเปล่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
และตอนนี้มันฮอตคือเจ็ดศูนย์เก้า
ไม่เย็น ไม่เย็นใช่ไหมจ้ะ
คือมันไม่ถึงเก้าเก้าเก้านึกออกปะ จบแล้วเขาก็จะบอกว่าหลังจากห้านาทีนี้ราคาจะเด้งกลับไปเป็นสี่ร้อยแปดบาทสำหรับตัวนี้และตัวนี้จะเด้งไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบหกบาทอีกห้านาที
เจ็ดศูนย์เก้าไม่ถึงอ่ะ
ต้องต้องจ่ายก่อนกี่โมงไหม
ไม่อีกห้านาทีเธอต้องจ่ายเลยไม่งั้นราคามันเด้งเลย
อ๋อต้องจ่ายต้องจ่ายเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวราคามันจะเด้งกลับไปที่สี่ร้อยแปดบาทนะ
ต้องจ่ายนะไม่งั้นราคามันเด้งเลย จ่ายก่อน
ใช่ต้องจ่ายเลยนะพวกเธอเอาอีกสักเรื่องไหมล่ะ
เล่าไปเล่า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 เถอะ
เอาเล่าอีกแล้ว
ไม่เอาแล้วเหนื่อยเหนื่อยแล้วไม่เล่าแล้วเธอ
ต้องต้องอีกสักเรื่องแล้วแหละบี
เล่าไปเถอะพี่
อีกสักเรื่องแล้ว
เร่งเร่งยอดเร่งยอด
บีมไป เรื่องย่อ
ฉันน่ะทำทำเอ่อ ฉันน่ะทำแม่สื่อแม่ชักใช่ป่ะอันนี้
อะไรที่แปลกสุดที่เคยเจอ
เอาเป็นเรื่องอะไรที่ฉันประทับใจที่สุดก่อนได้ไหมเออ
อ่าได้ได้ได้
เออแปลกสุดอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปคิดเรื่องก่อนไงคิดไม่ออกเอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้เดี๋ยวนี้ก่อนที่คิดออก
ได้ เอาประทับใจก่อนเอาประทับใจก่อน
ฉันฉันทำเกี่ยวกับแม่สื่อแม่ชักใช่ป่ะในในแอปฟ้าแอปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นการประกาศหาแบบว่าบอกบอกคนโสดประกาศบอกคนโสดแล้วก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะเธอเขาเลิกกันไปแล้วแล้วเขาก็ไม่มีแอปฟ้าเนี้ยต่อกัน
เขาให้พูดอันนี้มันจับได้แล้วเนี้ย
หรอ
อืม
บ้านฟ้า
นี่นี่บ้านนี้
บ้านนี้
อ่ะบ้านนี้บ้านนี้บ้านบ้าน
มันเป็นสีไง
เออใช่ นึกอยู่แป๊บนึงพูดมานานแล้วนึกอยู่นึกไม่ออกโอเค
เขาแยกกันเขาเลิกกัน
เอาเขาแยกกัน
อ่าสามีภรรยาเขาแยกกัน เสร็จแล้วคราวนี้เขาก็กลับมาเจอกันโดยในแม่สื่อแม่ชัก เธอเข้าใจไหมเพราะว่า
เขาเลิกกันไปนานไหม
เลิกกันไปนานหลายเลยแหละ แล้วเขาก็ไม่ไม่มี contact กันเลย แล้วเสร็จภรรยาก็ไปโพสต์ในแม่สื่อแม่ชัก เสร็จสามีเห็นเธอ แล้วเสร็จสามีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากลองกลับไปทักภรรยาอีกรอบอ่ะ แล้วเขาก็กลับไปทักเธอ แล้วเขาทั้งสองคนก็กลับมาคืนดีกัน
อายุเท่าไหร่
ฉันจะไปรู้เหรอ
เอ้าก็
ฉันลืมอ่ะ เออ แล้วเขาสองคนก็กลับไปคืนดีกันนี่แหละ ก็เป็นอานุภาพแห่งความรักของ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ของแม่สื่อแม่ชัก
คือเราอ่ะเห็นแต่หน้าบ้านเนาะ หลังหลังบ้านเนี่ยหลังจากที่เขาส่งมาแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีคนแมทกับเขาเรารู้ไหม
เออ
ว่าแบบมีเขามีคนติดต่อไปแล้ว
เขาจะส่งมาแมสเขาจะส่ง message มาบอกเราว่าขอบคุณนะที่ทำให้เจอกันขอบคุณนะที่ทำให้แต่งงานกัน
อ๋อเหรอ
ใช่เขาจะส่งมาบอก แต่ถ้าเขาไม่ได้ส่งมาบอกอ่ะ ก็เราก็จะไม่รู้เพราะเราแค่ประชาสัมพันธ์เฉยๆสำหรับคนโสดโดยเฉพาะ
พี่บีดื่มน้ำค่ะถือน้ำนานแล้วเขาบอก
โอ้ขอบคุณลูก
ใครอยาก
เล่า
อยากฟังอีกไหม
มีอีกมีหลายเรื่อง แต่วันนี้เหนื่อยแล้วนั่งก่อนนะ
เออได้ได้อุ้ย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 ร้านพัง
ใส่ส้นสูงมาเป็นชั่วโมงอ้าย อย่าลืมนะคะ flash sale วันนี้นะคะ ถ้าราคาราคานี้นะคะ ถ้าหมดลงไลฟ์แล้วราคาจะเด้งขึ้นนะ ให้ซื้อเลยทันทีนะสำหรับ flash sale วันนี้นะคะ แล้วก็ซื้อกันเข้ามาเยอะๆด้วย จะหมดแล้วเนี่ย
มีคนเออน้องเบอะไรนะให้เชิญอยู่แล้วน้องอะเบสอะเชิญค่ะ กินน้ำก่อนพี่บีติดตามตั้งแต่อุทัยเทว
อืม
ี
ขอบคุณค่ะ
เล่าเรื่องตอนไปแสดงหนังอีก
วันนี้พี่พีทรอดละ ไม่โดนละ
เล่าเรื่องตอนไปแสดงหนังอีกเหรอ ไม่เล่าแล้ว
เออ
สองนาที
มาไล่
จากจาก
สุดท้าย
สองนาทีสุดท้าย
วงวงอ่ะ
สองนาที
แล้วมาไล่
อ่ารีบๆกดนะครับสองนาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องแสดงหนังอีก
สุดท้าย แล้วพี่พีทขาย แล้วเขาบอกว่าพี่พีทไม่ได้ขายแล้วพี่พีทขาย
ก็เรามีน้ำเต้าหู้
ทั้งที่วันนี้หนูแทบไม่ได้ขาย
เรามี
งงไหม
เรามีน้ำเต้าหู้นะครับวันนี้ที่ใหม่
อยู่สบายอ่ะวันเนี้ย
ก็คือเรามีรส original กับรสน้ำตาลน้อยเนาะรีบกดนะถูกครับ
ไม่นะ control อยู่
เก่งมาก
สามร้อยสี่สิบแปดบาทจากปกติสี่ร้อยห้าสิบหกบาทนะมีสี่สิบแปดกล่องนะ รีบๆกดครับแล้วก็มีดีน่าสองรสดีน่าสองรส ลังละยี่สิบสี่ขวดนะขวดละสามร้อยมิลลิลิตรครับราคา สามร้อยหกสิบจากปกติสี่ร้อยแปดบาทนะสองนาทีสุดท้ายแล้วก็ได้แถมไอ้นี่ไปสามกล่องด้วยนะครับแยกออเดอร์นะหนึ่งออเดอร์แถมหนึ่งแพ็ค
เขาพูดแค่นี้อ่านอ่านโพยด้วยบอกว่าพี่พีขายเก่งมาก
สามกล่อง
ฉันพูดบอกว่าให้พี่
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ